โอครับ วันนี้ สำรวจจวดจ้าทักทายทางเพจของ เจดีแม็กไม้เอก วัน หยุดเป็นวันอาทิตย์มากะลาน นี่ เห็นครบมั้งครบ เมื่อกี้ จริงๆจะมาตีพึ่งโพงออกจากบ้านให้เขา แต่มันหนีไปแล้ว ก็เลยมาดูตัวมินครับ ตัวมินมัน มันกินน้ำอยู่ กินน้ำอยู่ก็โอเคเดินไปเจอเลยเจอรังเลยใกล้ๆเลย เราไปดูรังมินกันครับ นี่ครับ ตัวมินมันกินน้ำอยู่นะครับไปจะไปดูรังมันกัน ตามมาครับคลิปนี้ ไม่น่ามีรังเดียวเดินดูดีๆป่านี้กี่รังฮะนะ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวให้หลานเข้าไปจัดการ นี่ครับ มา นี่ครับ
ขอเรื่องฟันแค่นั้น
ขอต้องการใส่เลย พ่นเป่าดิเป่าใส่เลย อืม ใส่แล้วครับ ตัดเลย โอ้โหนี่
ตัดนะ
โอ้โหน้ำฝอหน่อยเนาะ
ตัดนะ
โอเคครับลังกำลังเลยเนาะอย่างงี้นี่ กัดเลย ตัดเลย ตัดปลายก่อนตัดแต่งปลายก่อน ยัดลึกๆนะยัดลึกๆ นี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอีกอันน่ะอันยาวนะ เออ อืมตัดแล้ว ค่อยๆเอาสวยๆขาวขาว ขาวจั๊ว ขาวจั๊วโอ้ยโดนแล้ว ขาวจั๊วขาวจั๊วลังกำลังเลยครับ อือหือ เดี๋ยวครับผมดูรังใกล้ๆดูรังใกล้ๆ หัวน้ำโอ้โห ฝอน้ำไม่ค่อยดีเนาะ แต่ถือว่า รังกำลังหน้ากัดถือว่าเต็มเลยครับ ในนี้ก็จะเป็นเกสร โอเคครับเดี๋ยวเราลองเดินดู ลองเดินดูอีกสักหน่อยเผื่อเจออีกหลังครับ ขอบคุณมาก ติดตามทางเพจของ เจดีแม็กเอกและช่องทาง YouTube เจดีแม็กเอกครับไปเดี๋ยวลองเดินหาดูกันเผื่อเจอครับ เอาเจออีกหลังแก้วมินครับ แต่หลังนี้น่าจะแก่ ย้อนแสงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูข้างล่างกันขึ้นไม่ได้กิ่งที่เล็กด้วยกิ่งน้อย เพื่อมีความเหี้ยม ย้อนแสงวะ ดูหัวน้ำ โอ้โห ปิดตา แต่ว่าหลังแก่แล้วนะครับ หลังแบบแก่ ไม่มีใครเห็นอะ แต่ไปอยู่แล้วแต่หัวน้ำนี่โอ้โห โอเวอร์เลย นี่มาดู ดูดิปิดตา อ๋อ โอเคครับไป ลองเดินหาต่อ